ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Bangkok on Site กับผมไอเดียดารันพบครับ ก่อนหน้านี้ทางช่อง Bangkok on Site ของเราก็เคยได้ทำคลิปรายการสรุปข้อมูลคร่าวๆ เกี่ยวกับโครงการปรับปรุงถนนและทางเท้าใหม่ของทางกรุงเทพมหานคร ที่กำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการไปพร้อมๆกันมากมายหลายโครงการเลยทีเดียว และหนึ่งในโครงการที่หลายคนให้ความสนใจ เพราะเป็นงานก่อสร้างที่ค่อนข้างจะพลิกสภาพจากถนนที่เคยทรุดโทรมมายาวนาน ให้กลายเป็นถนนที่เรียบและเดินทางสะดวกขึ้นมาก รวมทั้งยังมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงภูมิทัศน์จากการพัฒนาทางเท้าใหม่อีกด้วยเนี่ย ก็คือบริเวณถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำในพื้นที่เขตพระโขนงและเขตบางนา ที่ผมจะพาทุกคนมาอัปเดตให้ชมกันในวันนี้นี่เองนะครับ สำหรับภาพรวมของโครงการนี้ก็จะมีเนื้องานหลักๆ เป็นการปรับปรุงผิวจราจร พร้อมงานปรับปรุงคันหินและทางเท้า บนถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำ ช่วงจากจุดตัดกับทางรถไฟแถวหน้าโรงงานคอนกรีต ซีแพค บางจาก มุ่งหน้าไปทางทิศใต้ เลียบแม่น้ำเจ้าพระยา ผ่านคลังน้ำมันปตท.และโรงกลั่นบางจาก ผ่านหน้าสำนักงานเขตบางนา ผ่านจุดตัดกับถนนสรรพาวุธ แล้วมุ่งหน้าลงใต้ต่อไปเรื่อยๆ จนไปสิ้นสุดที่แนวรอยต่อเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครกับจังหวัดสมุทรปราการ ตรงแถวหน้าแฟลตทหารเรือบางนา รวมระยะทางประมาณ สามจุดเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งตัวโครงการเขาก็ได้มีการแบ่งการดำเนินงานออกเป็น สอง เฟสใหญ่ๆ คือเฟสแรกช่วงที่ในแผนที่แสดงเป็นสีเหลือง จากถนนสรรพาวุธไปถึงสุดเขตพื้นที่กทม กับเฟสที่สองที่แสดงเป็นสีส้ม ซึ่งเริ่มงานตามมาทีหลังนิดนึง จากจุดตัดทางรถไฟถึงถนนสรรพาวุธ โดยช่วงที่ผมจะพาทุกคนมาชมกันในวันนี้ก็คือช่วงที่สองที่เป็นสีส้มนี่เองครับ และตอนนี้เราก็มาถึงจุดเริ่มต้นโครงการตรงบริเวณจุดตัดกับทางรถไฟ โดยเราจะเริ่มชมกันจากตรงนี้มุ่งหน้าตามถนนฝั่งขาออก ไปจนถึงจุดสิ้นสุดโครงการในเฟสสองตรงแยกสรรพาวุธ โดยภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุด ณ วันที่เรามาถ่ายทำคือวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอาจริงๆก็ต้องบอกว่านับจากที่โครงการนี้ได้เริ่มเข้าพื้นที่ก่อสร้างมาได้ราวครึ่งปี ตั้งแต่ประมาณเดือนกันยายนปีที่แล้วเนี่ย ถนนสายนี้เขาก็มีการปิดการจราจรปรับการเดินรถเป็นแบบทิศทางเดียวหรือว่าวันเวย์เป็นช่วงเวลา คือตั้งแต่ หกโมงเช้าถึงบ่ายโมง จะเปิดให้ผ่านได้เฉพาะฝั่งขาเข้า จากแยกสรรพาวุธมุ่งหน้าไปทาง ซีแพค บางจาก ส่วนช่วงบ่ายโมงถึงหกโมงเช้าวันถัดไปก็จะเปิดให้ผ่านได้เฉพาะฝั่งขาออก จากหน้า ซีแพค บางจากไปแยกสรรพาวุธในเส้นทางที่เรากำลังมาในวันนี้นี่เองด้วยเหตุผลด้านความไม่ค่อยสะดวกตรงนี้ประกอบกับฝุ่นดินจากการก่อสร้าง ก็เลยทำให้หลายๆคนรวมทั้งตัวผมเอง เลือกที่จะเลี่ยงไม่เดินทางผ่านเส้นทางนี้กันไปหลายเดือนเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้เลยไม่ค่อยได้มีภาพบรรยากาศมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่วันนี้ผมมีภารกิจต้องเดินทางมาแถวถนนสรรพาวุธพอดี แล้วงานก่อสร้างก็คืบหน้าไปมากจนเกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยเนี่ย ก็เลยถือโอกาสนี้พาคุณผู้ชมมาสำรวจภาพบรรยากาศกันแบบคร่าวๆ แล้วเราค่อยมาชมกันอีกทีตอนที่เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดในเร็วๆนี้ครับ สำหรับเหตุผลที่ในช่วงระหว่างการก่อสร้างเขาต้องเปิดให้ผ่านเป็นแค่วันเวนั้นก็เพราะตัวถนนสายนี้เป็นถนนสายเล็กๆที่มีแค่สองช่องจราจรหรือว่าสองเลนมาตั้งแต่แรกแล้วตอนที่เริ่มงานก่อสร้างใหม่ๆเขาก็ทำการรื้อผิวจราจรของถนนเดิมออกเพื่อสร้างใหม่ไปทีละเลนเลนหนึ่งก็ทำยาวๆไปเลยพอทำเสร็จเลนหนึ่งก็เปิดให้รถใช้เลนนั้นแล้วก็สลับไปทำต่ออีกเลนหนึ่งทำให้เหลือพื้นที่ให้รถผ่านได้เลนเดียวมาตลอดจนมาถึงตอนนี้ที่งานก่อสร้างเพิ่งจะเริ่มเสร็จเกือบจะสมบูรณ์ครบทั้งสองฝั่งก็เลยพอจะเดินทางผ่านได้สะดวกขึ้นบ้างแล้วแต่เข้าใจว่ายังเหลือการเก็บงานเล็กๆน้อยๆอยู่เพราะก็เห็นยังมีรถก่อสร้างกับรถผู้รับเหมาจอดในเลนทางขวามืออยู่เป็นช่วงๆเขาก็เลยยังเปิดเป็นวันเวย์ต่อไปอีกแต่ก็คงจะกลับมาเปิดให้วิ่งสวนกันได้ตามปกติในเร็วๆนี้แล้วเนื่องจากตอนนี้ก็ล่าช้าไปจากกำหนดเดิมที่เคยแจ้งไว้ว่าจะเสร็จตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วล่ะนะครับ ถึงผมจะบอกว่าในช่วงที่มีงานก่อสร้างผมและหลายๆคนเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านถนนสายนี้แต่ถ้าว่ากันตามตรงใครที่เคยได้ใช้งานถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำเส้นทางนี้มาตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มปรับปรุงก็คงจะทราบกันดีว่าสภาพดั้งเดิมนั้นก็ไม่ใช่ถนนที่น่าใช้งานกันสักเท่าไหร่อยู่แล้วเรียกว่าบางคนอาจจะยอมเลี่ยงไปใช้ถนนสายอื่นที่คู่ขนานกันอย่างถนนสุขุมวิททั้งๆที่รถติดมากกว่าด้วยซ้ำเพราะด้วยความที่ถนนสายนี้เนี่ยก็ถูกใช้งานอย่างหนักโดยรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่เดินทางเข้าออกท่าเรือคลองเตยรวมทั้งคลังน้ำมันแล้วก็คลังสินค้าที่ตั้งอยู่ตามแนวถนนสายนี้มายาวนานนับสิบสิบปีแต่ทั้งๆที่เป็นอย่างนั้นตัวถนนกลับไม่ค่อยได้รับความใส่ใจดูแลปรับปรุงเท่าไหร่เรียกว่าถูกปล่อยให้ค่อยๆทรุดโทรมลงเรื่อยๆจนมีสภาพกลายเป็นหลุมเป็นบ่อมีปะมีซ่อมบ้างให้พอใช้ได้แค่เป็นจุดๆไปส่วนสิ่งแวดล้อมรอบข้างอย่างทางเท้านี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงกันเลยทีเดียวเพราะหลายๆช่วงก็ไม่ได้มีแม้แต่ทางให้คนเดินผ่านได้ด้วยซ้ำดังนั้นก็เลยนับเป็นข่าวดีของใครหลายๆคนเลยเมื่อทางสำนักการโยธากรุงเทพมหานครเขาได้มีโครงการพัฒนาปรับปรุงถนนสายนี้ใหม่แบบยกเครื่องคือปรับผิวจราจรใหม่มาเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กที่หนาแล้วก็แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่ารองรับน้ำหนักรถใหญ่ได้สบายๆแล้วยังมีการก่อสร้างทางเท้าใหม่ตลอดแนวทั้งสองฝั่งให้มีรูปแบบตามมาตรฐานที่สวยงามดูดีและเดินสะดวกขึ้นได้อีกด้วยซึ่งเดี๋ยวในช่วงท้ายผมจะพาไปชมตัวทางเท้าใหม่ที่ว่านี้กันแบบชัดๆอีกครั้งหนึ่งส่วนตัวผิวจราจรแบบคอนกรีตที่ทำใหม่จากที่เดินทางผ่านมาโดยส่วนตัวผมคิดว่าเหมือนจะยังไม่ค่อยเรียบเวลาขับรถผ่านยังรู้สึกสั่นๆอยู่พอสมควรแต่ยังไงก็ขอรอดูตอนเสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งมอบงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทีก็แล้วกันครับ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่ยังไม่ทราบว่าทำไมถนนสายนี้ถึงมีชื่อว่าถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำนะครับนั่นก็เพราะว่าในอดีตเมื่อกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีก่อนแนวถนนสายนี้ก็เคยเป็นเส้นทางรถไฟของเอกชนและยังเป็นทางรถไฟสายแรกของไทยเลยด้วยมีชื่อว่ารถไฟสายปากน้ำเชื่อมต่อสถานีหัวลำโพงกับสถานีปากน้ำในจังหวัดสมุทรปราการความยาวรวมประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรโดยหลังจากที่รถไฟสายนี้เปิดให้บริการมายาวนานหลายสิบปีในปี สองพันห้าร้อยสาม ช่วงยุครัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็ได้มีการยกเลิกเส้นทางรถไฟแล้วสร้างถนนทับไปแทนโดยส่วนหนึ่งก็เลยกลายมาเป็นถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำในปัจจุบันในขณะที่อีกส่วนก็กลายเป็นถนนพระรามที่สี่นั่นเองครับ และตอนนี้เราก็เดินทางมาจนถึงจุดสิ้นสุดโครงการในเฟสสองตรงแยกจุดตัดกับถนนสรรพาวุธกันแล้วนะครับซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าก่อนที่เราจะจบคลิปเดี๋ยวผมจะพาลงไปเดินดูสภาพงานก่อสร้างทางเท้าใหม่กันสักเล็กน้อยที่ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งของโครงการปรับปรุงถนนสายนี้เช่นกันครับ และที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ก็คือส่วนหนึ่งของทางเท้าใหม่ริมถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างซึ่งคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าผิวทางเท้ามีการเทคอนกรีตเอาไว้แต่ก็ต้องบอกว่าอันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเพราะตามแผนงานคือหลังจากนี้เขาจะมีการเทผิวหน้าอีกชั้นด้วยแอสฟัลต์หรือว่ายางมะตอยสีดำซึ่งก็เป็นหนึ่งในรูปแบบทางเท้าที่ทางกทมเลือกนำมาใช้กับถนนในเขตชานเมืองหลายแห่งอย่างเช่นถนนพุทธบูชาตรงแถวหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีหรือถนนคุ้มเกล้าในเขตลาดกระบังที่ทาง BangkokOnSite เองก็เคยพาคุณผู้ชมไปชมกันมาเมื่อปีที่แล้วโดยทางเท้าริมถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำตรงบริเวณนี้เมื่อทำเสร็จสมบูรณ์แล้วก็น่าจะออกมาดูดีและเรียบร้อยรวมทั้งมีความแข็งแรงพอที่จะใช้งานกันไปได้ยาวๆเลยทีเดียวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพอเขามีการลาดยางกันเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะพาทุกคนกลับมาอัปเดตกันอีกครั้งก็แล้วกันนะครับ และที่เราได้ชมกันมาทั้งหมดนี้ก็คือภาพความคืบหน้าการก่อสร้างปรับปรุงถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำเฟสที่สองในช่วงกลางเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทาง BangkokOnSite ได้พาทุกคนมาสำรวจกันในครั้งนี้ครับชมกันจบแล้วยังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือถ้าใครถูกใจการนำเสนอของเราก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆจากรายการของเราต่อไปได้เลยส่วนถ้าท่านไหนอยากมีส่วนร่วมสนับสนุนรายการของเราก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์เพื่อโอนเข้าบัญชีธนาคารตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้หรือสนับสนุนผ่านการให้ Super Thanks ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้และคลิปอื่นๆของเราทุกคลิปได้เช่นกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในรายการ BangkokOnSite ตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ